ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้ตื่นเต้นสุดๆนะคะ ตื่นเต้นอะไรนะคะ เอฟ ซี อยากจะให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้เห็นนะคะว่า ไปแล้ว นี่นะคะ นี่คือความสุขอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็คือน้อยหน่าทุเรียนนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นน้อยหน่าทุเรียนนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องมนจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แต่ที่แน่ๆน้องมนดีใจสุดๆว่าน้อยหน่าทุเรียนนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ เอฟ ซี ออกช่อดอกแล้วนะคะ นี่ไงนะคะ โอ้โหนะคะ น้องมนไม่คิดว่าจะได้เห็นน้อยหน่าทุเรียนในสวนมนชัยนะคะ แต่วันนี้น้องมนได้เห็นแล้วนะคะ เนี่ยอุ้ยจะทนุถนอมเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าน้อยหน่าทุเรียนช่อนี้มันออกผลให้น้องมนนะคะ น้องมนจะห่อมันเป็นอย่างดีเลยนะคะ จะไม่ให้แมลงมาตอมมันเลยนะคะ จะรักษาเป็นอย่างดีเลย ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่น้องมนเห็นน้อยหน่าทุเรียนนะคะ มันออกลูกออกผลในสวนมนชัยนะคะ ครั้งแรกเลย <laughs> ดีใจนะคะ ดีใจนะคะ มันเพิ่งจะออกได้ช่อเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องมนต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ เนี่ยน้อยหน่าทุเรียนสังเกตใบมันจะใหญ่ๆนะคะ เอฟ ซี ต้นมันจะอวบๆนะคะ ต้นจะอวบๆ ต้นจะคล้ายๆทุเรียนเลยนะคะ เนี่ยลำต้นของน้อยหน่านะคะ มันจะคล้ายๆทุเรียนเลย เนี่ยลำต้นคล้ายทุเรียน ใบมันก็จะอวบๆใหญ่ๆนะคะ ใบจะไม่เหมือนน้อยหน่าทั่วไปนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูต้นอื่นก่อนนะคะ ว่าต้นอื่นออกดอกหรือยังนะคะส่วนละมุดมันก็มันขยันออกดอกนะ มันขยันออกดอกทุกต้นเลยนะคะ ละมุดเนี่ย แต่น้องมนยังไม่เห็นลูกโต อุ้ย ออกแล้วค่ะ เอฟ ซี ต้นนี้ก็ออกช่อดอกแล้วนะคะนั่นๆๆๆนี่นะคะ น้อยหน่าทุเรียนนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้คือต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองนะคะ ออกหนึ่งช่อดอกนะคะ โอ้ย จะดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยลูกเอ้ย นะคะ นี่นะคะ ดีใจสุดๆนะคะ ไม่คิดว่าน้อยหน่าทุเรียนจะออกดอกแล้วนะคะ มันจะเป็นลูกใหญ่ๆยาวๆนะคะ คล้ายทุเรียนเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆยาวๆ มีตุ่มๆ ตุ่มๆน้ำๆคล้ายๆทุเรียนนะคะ ดูนะคะว่า อันนี้คือต้นที่สองนะคะ โอ้ยอย่าร่วงนะลูกนะอย่าร่วงนะเดี๋ยวเอายามาฉีดไว้นะคะกันดอกมันร่วงนะคะ โอ้ยดีใจดีใจอันนี้ก็ละมุดนะคะกระสวยมาเลยนี่ออกดอกทุกต้นนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะโตจะสุกจะหวานให้ได้กินนะคะ อันนี้ก็น้อยหนาทุเรียนนะคะจีต้นนี้ น่าจะยังไม่ออกนะคะ สงสัยต้นนี้นะคะปุ๋ยมัน น้ำมนต์ใส่ปุ๋ยมันมาเลี้ยงแต่ลำต้นกับใบเนี่ยมันไม่ยอมออกดอกให้นะคะเนี่ย อืม มันตัดได้ไหมน้อยหนาทุเรียนเนี่ยถ้าตัดได้น้องมนต์จะน้องมนต์จะตัดให้มันแตกกิ่งใหม่ กลัวตัดแล้วมันจะไม่รอดนะคะก็เลยไม่กล้าจะตัด เดี๋ยวเอาไว้รอ เอาไว้รอดูข้อมูลนะคะดูข้อมูลใน Google ใน YouTube ว่า น้อยหนาทุเรียนเนี่ยเราสามารถตัดกิ่งแต่งกิ่งได้เหมือนต้นมะม่วงไหมนะคะถ้าตัดได้น้องมนต์ก็จะตัดให้มันแตกใหม่นะคะ อุ้ยเลี้ยงต้นได้อวบมากเลยทั้งใบนะคะ แต่ดีใจนะคะที่เห็นช่อดอกสองต้นแล้วนะคะเพราะว่า น้องมนต์ไม่คิดว่ามันจะออกในช่วงนี้นะคะ ดีใจสุดๆดีใจสุดๆนะคะจะได้เห็นน้อยหนาทุเรียนแล้วนะคะ ส่วนมะพร้าวนี่ต้องทำใจนะคะอีกสองปีจะได้เห็นมะพร้าวไหมนะคะ ดูต้นนี้นะคะต้นนี้มีช่อดอกไหมนะคะ ต้นนี้น่าจะ อันนี้ช่อดอกหรือยอดมันเนี่ย ต้นนี้ก็ยังมีแต่ใบนะคะ อุ้ยมีหนอนกินใบด้วย เบื่อหนอนบ้งจังเลย อืมมันกินใบน้อยหนาน้องมน ทั้งๆที่ใบน้อยหนามันฉุนๆเนี่ยมันก็ยังกินได้แล้วเนี่ยฮะ ใบน้อยหนานี่ฉุนที่สุดแล้วนะมันยังกล้ากินเหรอเนี่ยหนอนเนี่ย ต้นนี้นะคะไม่รู้ว่า มันจะออกหรือเปล่าต้องรอลุ้นนะคะแต่มีแนวโน้มที่จะออกอยู่นะคะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยใจกับละมุดนะคะเหนื่อยใจกับละมุดเพราะว่ามันออกดอกทุกต้นเลยแต่ว่ายังไม่เห็นละมุดลูกโตๆเลย พันดอกเหรอคะละมุดพันดอกใช่ไหมไม่ใช่ละมุดพัน พันลูกดกเนาะพันดอกดกนะคะ ดอกนี่ดกทุกต้นเชียวนะคะ แต่ยังไม่เห็นลูกดกเลยนะละมุดเนี่ย ต้นนี้ไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องเร่งปุ๋ยแล้วล่ะต้นนี้นะคะ ใบ ไม่สมบูรณ์ ใบเหลือง นี่ ละมุดพันดอกนะคะ พอออกดอกแล้วก็ร่วง แล้วก็ออกดอกใหม่อีกละมุดพันดอกนะคะ ไม่ใช่ละมุดพันกินลูกนะคะ เอฟ ซี อันนี้น้อยหนาหนังธรรมดานะคะ อันนี้ก็ละมุดพันดอกเนี่ย ดอกเต็มต้นเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยละมุดพันดอกนะคะ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ ไม่ใช่ละมุดพันกินลูกนะคะ มีแต่ดอกเต็มไปหมด แต่ไม่เคยเห็นลูกละมุดเลยนะคะ เห็นแต่ดอกละมุดนะคะ ขอได้เห็นลูกละมุดโตๆสักช่อเถอะ อย่าเห็นแต่ดอกละมุดเลยนะคะ นี่ออกดอกทุกช่อเลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ย มีแต่ดอกละมุดเนี่ย ช่อไหนก็มีแต่ดอกแต่ดอกเต็มไปหมดนะ ถ้าไม่ออกเป็นลูกให้ได้กินนะ เดี๋ยวจะตัดทิ้งแล้วนะละมุดจ๋า แม่จะตัดเจ้าทิ้งแล้วนะ ถ้าเจ้าไม่ออกลูกให้กินนะ ถ้าเจ้าออกแต่ดอกนะคะ นี่น้อยหนาหนัง อุ้ยออกดอกเต็มเลยน้อยหนาหนัง ดูสิ ต้นเล็กๆค่ะ เอฟ ซี นี่คือน้อยหนาหนังต้นเล็กๆนะคะ ก็ยังอุตส่าห์ออกช่อดอกให้น้องมนได้เชยชมนะคะ นี่นะคะ ต้องเอาปุ๋ยมาใส่บำรุงแล้วนะคะ เนี่ย ปุ๋ยบำรุงผลนะคะ บำรุงดอกผลนะคะ มาใส่ นี่ดอกเต็มเลยช่อดอก ต้นเล็กๆแค่นี้นะคะ น้อยหนา <laughs> ให้หนาหนัง เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่นะคะ บำรุงดอกผล ไม่งั้นไม่ได้กินแน่ๆนะคะ ชมพู่พี่โปโป้นะคะ เนี่ย ดอกเต็มนะคะ ดอกเต็มเลย ละมุดพันดอกจริงๆนะคะ ยังไม่เห็นละมุดพันลูกเลยนะคะ มีแต่ดอกไม่มีลูก <laughs> ถ้าไม่ออกลูกให้กิน จะตัดทิ้ง จำไว้ละมุดเอ๋ย นี่ก็น้อยนาหนังนะคะ ก็ออกช่อดอกเต็มเลยนะคะ นี่ ออกช่อดอกเต็มเลยนะคะ น้อยนาหนัง ต้นเล็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา ตัดกิ่งออกนะคะให้มันแตกยอดนะคะ แต่มันกำลังออกช่อดอกเยอะแยะเลย นะคะ อันนี้ก็ออกช่อดอกเยอะแยะเลย โอ้ยจะได้กินน้อยหนาแล้ว เอฟ ซี เอ้ย นู่นนะคะ อยู่ปลายยอดปลายใบก็ยังอุตส่าห์มีดอกนะคะเนี่ย นี่นะคะ นี่คืออยู่อยู่ปลาย อยู่ปลายยอดปลายใบนะคะ มันก็ยังมีดอกเนาะ นี่นะคะ ดอกของมัน น้อยหนามันจะมีดอกอยู่ปลายยอดปลายใบน้องมนถึงไม่กล้าตัดนะคะ ไม่กล้าที่จะตัด ถ้าตัดชุบเท่ากับว่าเออ ตัดดอกมันทิ้งนะคะ เสียดาย น้องมนรู้สึกว่าน้องมนจะเห็น จะเห็นดอกละมุด จะเห็นดอกละมุดออกทุกต้นแล้วก็ออกดอกทุกช่อ แต่ว่าน้องมนไม่เคยเห็นลูกละมุดเลยนะคะ ไม่เคยเห็นลูกละมุดเลยว่ามันเป็นลูกยังไงหน้าตาเป็นยังไง ไม่รู้ว่าลูกมันหายไปไหนนะคะ ลูกละมุด ทั้งๆที่มันออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ จะเห็นแค่นี่ไม่กี่ลูกเองนะคะ เนี่ย เห็นไม่กี่ลูกเอง เนี่ย ทั้งๆที่ดอกมันเต็มต้นเลยนะคะ มะกอกฝรั่งงามงามนะคะ ใบเขียวชอุ่มงามเชียว สังเกตดูละมุดต้นนี้นะคะ เอฟ ซี มันจะเป็นทรงสวยมากๆเลยนะคะ มันเป็นทรงสวยเพราะว่ามันข้างล่างมันจะเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ เป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆขึ้นมาทีละชั้น แล้วก็มี ปลายมันเป็นแหลมๆนะคะ เป็นเหมือนทรงทรงพัดนะคะ เนาะ เป็นเหมือนรูปพัดทรงพัดเลยนะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะ มันจะไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาเป็นรูปทรงสวยมากเลย ละมุดต้นนี้สวยนะคะ รูปทรงสวย ออกผลเต็มต้นนะลูกนะ อย่าออกแต่ดอก นี่ค่ะ ออกดอกทุกช่อตั้งแต่ ตั้งแต่ช่อล่างขึ้นมานะคะ ตั้งแต่ช่อข้างล่างขึ้นมานะคะ ไล่ขึ้นมาทุกช่อเลย ทุกช่อจะมีดอกหมดทุกช่อเลยนะคะ ต้นนี้นะ ถ้าดอกมันไม่ร่วงทิ้งนะคะ ลูกดกเต็มต้นแน่ๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยคนบ้านทุ่งชาแนลด้วยนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตา ช่วยชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ